สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปไฮไลท์ย้อนหลังครับ อุ่นเครื่องก่อนเตะฟุตบอลโลกหญิง2019นะครับผม แล้วเป็นการเจอของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับจัดอยู่ในกลุ่ม E ครับ มาเจอกับทีมชาติอิตาลีที่อยู่ในกลุ่ม C แล้วก็ไม่ต้องรอแล้วครับดูเลยดูเลย หัวสีเปล่าเริ่มเกมแล้วครับ ทีมเนเธอร์แลนด์เขี่ยบอลก่อนมาแต่คืนสปิซี่ เข้ากลางโรชมา โอ้โหชิงเร็วมากก็เนี่ย ขวาต่อวอเตอร์เซนครับมาบิเดมาต่อโกเนกที่ยิงฉลับโอ้โหแล้ว โอ้ยเข้าประตูมาแล้วครับโอ้โหเร็วมากครับนาทีที่ยิง ตอนนี้เนเธอร์แลนด์ขึ้นนำแล้วครับ 1-0 ครับจากแจ็คกี้โกเน่ครับนาทีที่2นาที54วินาที มาดูอีกทีครับโอ้จากการทำชิ่งช่วงเคลียร์เลยครับ เคลียร์ไปเคลียร์มามาถึงที่แจ็คกี้โกเน่ครับ กองกลางซัดซ้ายฉลับ มาลูน่าจิเกียโน่ครับแล้วก็เข้าประตูผู้รักษาประตูเซฟไม่ทันครับพาจับที่นักเตะจาก FFC แฟรงก์เฟิร์ตครับแจ็คกี้กอร์แดครับยิงได้นาทีที่3ครับตามกราฟิกของฟีฟ่ามาขวาวันเดอร์เซนชิงเร็วกอร์แดอีกทีครับมาขวาอีกรอบวันเดอร์เซนอีกครั้ง ได้เปิดครับเปิดฉลับสวายครับบอลลอยมาตรงกลางเอ้ามาโดโหมอีกทีครับโอ้ยจิวโรสได้มงเซยครับแต่เข้ามือจิวเลนี่อิตาลีมากันต่อครับจิเกียโนส่งโอ้โหจะแทงยัดไม่ถึงครับแล้วมาอีกทีครับจิเลนี่ต่อเมาโลครับโอ้โหรีบยิงครับ แต่มันออกผิดเหลี่ยมลูกออกหลังไป และทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์กาฮันสีส้มได้ลูกตั้งเตะครับอ้าวเรามาต่อแดนหน้ามิเนมายิงชิงมา3ตอนนี้ขวาต่อครับ วาลูเทเลน ซิบิซีเปิดให้ วันเซนเข้าไงโอ้โหนี่ได้วันเล่ครับมิเนมาแต่ติดเซนเตอร์ของทางอิตาลีเรียกโอ้โหแตะหนีมาสวยงามครับแล้วเปิดอีกทีครับมาทางซ้ายครับเมาโลล็อกโอ้โหเกี่ยวหลบครับงามแต่ส่งต่อโอ้โหโดนแยกไปแล้วครับเอาอิตาลียังได้บอลอยู่ครับมาตรงกลางโรซูซี่ครับ เลี้ยงฉีกหนีเอาส่งมาขวาอีกทีกามาครับเอาได้จี้ครับเอาได้จังหวะโอ้โหไม่ยิง แหม่สาวอาซูรี่แข็งแกร่งมากครับในกองหลังเซนเตอร์ แต่ตอนนี้โดนนำอยู่มาครับตอนนี้สวนกับทางอาซูรี่ครับอิตาลีหญิงแล้วเปิดมาครับโอ้โหบอล ไม่ถึงโบนันซี่ครับเอาบอลแล้วเก็บมาได้ด้วยโอ้โหกองหน้าจะขโมยบอลมาได้ครับทางอิตาลีครับโบนันซี่ครับโอ้โหเลี้ยงฉีกมาทางซ้ายแล้วได้ซัดซ้ายโอ้โห ยิงติดเซฟครับโอ้โห จังหวะแรกของอิตาลีครับ เลี้ยงต่อไม่ผ่านซาวายครับทางเนเธอร์แลนด์ได้ทุ่ม มากดดันกันต่อครับเนเธอร์แลนด์ มันจะเล่นทุ่มไกลมาสปิซี่พักอกคืนโกแนมากลางเอาสปิซี่อีกทีมามิเดมาครับโอ้ย ส่งสวยงามครับจบที่มิเดมาแต่ยิงไม่เป็นทรงเลยครับ ดูภาษาอีกทีครับต่อครับสปิซี่มาให้วิเวียนี่มิเดมาครับ ลูกนี้ยิงจังหวะเดียวมันต้องรีบยิงครับไม่งั้นโดนเข้าเร็วแน่นอนตอนนี้หมดเวลาไปแล้วครับทด3 นาที อาซูรี่มา ตรงกลางจิเกียโนขวา โรซุซี่ส่งเนียนๆครับไอจิเกียโนเอาได้สองครับโอ้โห ลูกมันออกมาได้ยังไงครับแหมลูกนี้ วางเท้าดีมากครับจริงๆมันต้องเข้าครับแต่มันเหิมข้ามคานโอ้โหนิดเดียวครับแหม แต่บอกว่าทางเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าแคล้วคลาดครับ ยังไม่โดนตีเสมอ แต่ตอนนี้เข้าสู่ ช่วงทดเวลาที่3แล้วครับ เนเธอร์แลนด์ตั้งเตะ วาบีเนเดลเปิดเกมมา อ้าวเนเธอร์แลนด์มองไม่ได้เอาอิตาลีมาต่อโอ้โหแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครึ่งแรกครับ แมตช์อุ่นเครื่องฟุตบอลโลกหญิง2019ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ขึ้นนำทีมชาติอิตาลีอยู่ 1-0 ครับจากการยิงของแจ็คกี้โกแนน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ทั้งสองทีมยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวแล้วอิตาลีได้เคลียร์บอลเจเรรี่มาบอลโลอีกที เจเรรี่ครับเปิดฉลับครับโอ้ยลูกออกหลัง แล้วทางอิตาลีได้เตะมุมแล้วตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวครับทางอิตาลีถอดคนแรกครับถอดบาบาร่าโบนาซี่พักครับและส่งมาติน่าพีมอนนักเตะจากเอสโรมาลงมาแทน ชมเกมต่ออิตาลีเตะมุมจากแกรี่ เปิดมาตรงกลางครับโอ้โหได้โมงครับ เป็นทางด้านของอีเลนาลินาลีครับ เซนเตอร์ได้โคครับโอ้โหขึ้น2ได้จังหวะกว่าแต่โมงข้ามคานผู้รักษาประตูเนเธอร์แลนด์เปิดมา แต่ได้มงโอ้โหบอลไม่เข้าทางครับเอาแต่แย่งมาได้โอ้โหเดี๋ยวโดนประกบแหม โดนเพสอิตาลีก็เอาบอลแกะมาได้ครับตอนนี้มาทางซ้ายจิเรลี่ส่งมาเมาโลครับโอ้โหลูกนี้ได้ยิงครับโอ้โห ดูไม่น่าเข้าแต่มันเข้าจนได้ครับโอ้โห เราอิตาลีก็ตามมาแล้วครับ1-1ครับจากการยิงของอิลาเลียเมาโลครับนักเตะจากฟิออเรนติน่าครับในลีกบ้านเกิด เราดูภาพช้ากันอีกทีครับจากการต่อบอลครับ ตรงกลางมาซ้ายแล้วก็แทงมาให้ เมาโลครับโอ้โหได้กดเข้าเสาไก่ ลูกนี้การส่ง killer pass ต้องขอบคุณคริสเตียนาจิเรลี่ครับโอ้โหส่งจบ แล้วจบสกอร์ก็ไม่เหลือครับ และภาพกระจับที่กองหน้าของม่วงมหาการครับ อิลาเลียเมาโลยิงได้นาทีที่56ครับตามกราฟิกของฟีฟ่าพีมอนอีกรอบหนึ่งและตอนนี้มีการสวนกลับครับทางเนเธอร์แลนด์ เมเดมาแตนซ้ายชิวลอสโอ้โหคือหลังสปิซี่มาอีกทีทางขวาครับวันเดอร์เซเดนโกแนนครับแล้วโคคือวันเดอร์เซเดนอีกรอบหนึ่งได้เปิดจังหวะเดียวโอ้โหมาได้บงโอ้ย แมวเกี่ยวตัวมงเข้า มุมแคบครับแต่มันปฏิเสธโดยเสาประตูครับแม่ เนเธอร์แลนด์เกือบได้ลูกขึ้นนำต่อครับเนเธอร์แลนด์บุกทางซ้ายครับมาแต่เปิดโหฉลับกามาลูกออกหลังครับ ทางเนเธอร์แลนด์ได้เตะมุมต่อ เรามาดูภาพช้าอีกทีครับจาริเคียวมาแต่ยับกระโดดเอี่ยวตัวมงครับแต่มันไม่เข้าประตูครับโดนเสาก่อน แล้วมาเตะมุมครับผู้เตะเป็นสปิซี่ ตอนนี้มีเบียดอยู่ด้านในแล้วเปิดโอ้โห โหสกัดมาได้ครับแล้วอิตาลีแล้วมา ก่อนนะครับเนเธอร์แลนด์ได้บอลสปิซี่ต่อให้มาแตนเปิดมาโอ้โหไม่ถึงครับ บาโทลี่มงสกัดบอลมันย้อยเอาบอลก็ยังเข้าทางที่เนเธอร์แลนด์ครับบอลเดเซเดมาขวาวาลูเทเลน โกแนนครับเปิดฉลับโอ้ยได้เตะทิ้งมาครับทางหลังอัสซูรี่ครับยังมาต่อครับเนเธอร์แลนด์โกแนนมาขวาส่งให้วาลูเทเลนโอ้โหโดนถีบโอ้โห โอ้หนักหน่วงมากครับหลังอิตาลีเรามาตอนนี้ได้สวนครับชิเกโนมาพีมอน เลนสันซาบาติโน ส่งต่อพีมอนครับยังชิงกันอยู่2คนมาขวาครับโลซิซี่โหไม่ไปไปซ้ายจิเรลี่มาซาบาติโนต่อให้เจเรลี่โหย กดเองครับการเล่นมุมแคบแต่ก็เข้ามือ วานบีเนเดลพีมอนมาซาบาติโนโอ้โหได้ชิงเรื่อยๆครับ ตอนนี้มาซาวายเข้ากลางจิเกโนมาต่อโอ้ยแล้วมาอีกทีครับเอาได้จังหวะเหมือนกันครับวานเดเซนได้ครับกระชากหนีครับเลี้ยงมาได้เปิดให้วิเดมาตอนนี้มาแตะครับโอ้โหแตะมาไม่ยิงโอ้โห ไม่ยิงจังหวะแรกครับแม่เก็บมาจังหวะ2ไม่ได้จบ แล้วทางเนเธอร์แลนด์ก็มีการเปลี่ยนตัวคนที่2ครับทอชนะวานเดเซนมาครับและส่งลิเนตบิเลสเตนนักเตะจาก FC บาเยิร์นมิวนิกลงมาแทนครับจิเลียรี่ speed หนีเอาได้เปิดครับโอ้โหแต่มันลึกโอ้ย เกี่ยวถึงซาบาติโน่ครับซีเวอร์มาเชื่อมบอลครับเลี้ยงหนีโลซูซี่โอ้โหไม่ผ่าน โดนแย่ออกข้างแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับ ทอซิลิเวอร์แบ็กซ้ายมาครับแล้วส่งกิก้าวันเอสลงมาแทนครับนักเตะจาก AFC อาแจกวันเวนลงมาแทนแล้วมาต่ออิตาลีได้บุกตอนนี้หมดเวลาไปแล้วครับทด3นาที อิตาลีมาพีมอนครับมากามาครับโหได้จังหวะ speed ครับเปิดมาให้ซิบาติโน ได้มงเด้งๆครับ แต่มันก็ยังไม่ผ่านมือของทางวานบีในเดียวครับดูอีกทีครับจากกามาครับเปิดมาให้ซาบาติโนครับโอ้โหเก่งคอโคครับ แหม ลูกนี้ยังเหนียวอยู่ครับทางมามีเนเดล อิตาลีกดดันต่อครับช่วงนาทีสุดท้ายตอนนี้หมดเวลาครึ่งหลังไปแล้ว ทดเจ็บก็หมดไปแล้วแล้วมาครับเปิดทางขวาเปิดมุม กาลีเปิดมาครับโอ้โหเข้าเสาแรกครับแหมแต่โดนโมสกาเอาไว้ก่อน แล้วตอนนี้อิตาลีกดดันต่อครับภาพจับที่กองเชียร์เริ่มมีหวังครับ อิตาลีเปิดมุมต่อครับคนเดิมแกลี่ อันนี้เปิดมาตรงกลางครับโอ้โหไม่ถึงสบาติโน่ครับ โดนโมสกาออกมาบอลอยู่ทางซ้ายครับเอ้าอิตาลีเอาเปิดมาได้อีกทีครับโอ้โหมัน อาจจะให้สบาติโน่ไม่ถึงแล้วมากันต่ออิตาลีได้มาตรงกลางแล้วก็เป่าจบเกมครับผู้ตัดสิน บทสรุปของเกมครับอุ่นเครื่องฟุตบอลโลกหญิง2019ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เสมอกับทีมชาติอิตาลีไปครับ1-1เนเธอร์แลนด์ได้ประตูจากแจ็คกี้โกลเด้นครับส่วนอิตาลีได้ประตูจากอิลาเรียเมาโลและขอบคุณสำหรับการรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้า